มาดูสิครับ เดี๋ยวเอาลิ้นดันออกมาสิ เดี๋ยวดันเหมือนตะกี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดึงออกมาเลย
It's very kind of you to help us. Off. Off.
โอเคขยับก่อน
Would you turn off the light, please?
ดึงเลย เฮ้ยหลุดแล้วดึงเลยดึงเลยดึงเลย เอานิ้วจับสิสองนิ้วอ่ะนิ้วโป้งอ่ะ
Knee. Knee. I need to go to the restroom.
เอาผ้าจับผ้าจับ ดึงเลยบิดเลยหมุนหมุนที่โดมบอกโดมหมุนหมุนอ่ะ
House.
เดี๋ยวป้าดูดิ
House.
อีกทีอีกทีอีกทีอ่ะแล้วป้าอัดวิดีโออยู่
She lives in a little house.
อ่ะ ไกลเลย นั่นเลย
Picture. Picture.
กึก เดี๋ยวมันติดไปในหลอดลม
George painted a picture of my dog.
มาโจมจะเล่นมายากลแล้วครับ
Thank you driving us home.
หลุดไหมครับไม่หลุดครับ
Again.
นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ครับ
Again.
เริ่มแล้วครับ บิดบิดบิดหมุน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 
Could you spell your name again, please?
ยังหลุด
Animal.
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
Animal. Some animals hunt at night.
เดี๋ยวมันหลุดเข้าไปในคอ
ออกไม่ได้
อีกทีดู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 ชัดๆดิอะไรขอดูดูเอาลิ้นดันดิลิ้นดันดิ
Okay, I can see your point.
อะไรขึ้นครับ
ฟันหลุดโดยป๊าป๊าพูด
The sun is rising.
ดูดิ เป็นหลุมเลยแล้วอ้าปากก่อนอ้าปากก่อนโกหลีจะได้เห็น ดูดิซี่แล้วครับแล้วร้องไห้อะไรตะเกีย
กลัว
ไม่ได้ทำอะไรใครเลยร้องอยู่คนเดียวเลย